ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นผู้บริหารองค์กรธุรกิจลองฟังอุทาหรณ์เรื่องนี้ไว้นะครับ มันน่าสนใจทีเดียว มีบริษัทผลิตยาสีฟันอยู่แห่งหนึ่งครับ ได้รับเรื่องราวร้องเรียนจากลูกค้าเป็นจำนวนมากว่า เขาซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีแต่กล่องยาสีฟันเปล่าๆโดยที่ไม่มียาสีฟันอยู่ข้างใน เมื่อ CEO ของบริษัทยาสีฟันได้รับเรื่องราวร้องเรียนอย่างนี้นะครับ จึงเรียกประชุมผู้บริหารเป็นการใหญ่ครับ โดยเฉพาะฝ่ายผลิตและวิศวกรครับว่าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้อย่างไร หลังจากที่ผู้บริหารและฝ่ายวิศวกรรวมถึงฝ่ายผลิตประชุมกันอยู่นานครับ จึงได้ข้อสรุปว่าบริษัท จะต้องทำการซื้อเครื่องชั่งน้ำหนัก สุดไฮเทคที่สามารถชั่งน้ำหนักในความเร็วที่สูงได้ เพื่อที่จะตรวจเช็คว่ากล่องยาสีฟันกล่องไหนเนี่ยเป็นกล่องเปล่าและกล่องไหนเนี่ยเป็นกล่องที่มีตัวหลอดยาสีฟันอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าต่อไปนี้มีกล่องยาสีฟันเปล่าที่ไม่มีหลอดอยู่ข้างในเนี่ยวิ่งผ่านเจ้าเครื่องชั่งอันนี้เนี่ยจะหยุดการทำงานของสายการผลิตทันที แล้วก็จะแจ้งเตือนทันทีให้คนงานทราบ แล้วเมื่อมีการหยุดกระบวนการผลิตสายการผลิตแล้วเนี่ยคนงานก็จะต้องไปตรวจเช็ค แล้วก็ต้องทำการรีเซ็ตเครื่องใหม่ หลังจากที่บริษัทผลิตยาสีฟันแห่งนี้นะครับได้ติดตั้งเครื่องชั่งน้ำหนักความเร็วสูงมูลค่า 250 ล้านบาทเนี่ยได้ไม่นานนะครับ ก็ปรากฏว่าบริษัทผลิตยาสีฟันเนี่ยก็ไม่เคยได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภค หรือลูกค้าของเขาเกี่ยวกับเรื่องได้รับกล่องเปล่าอีกเลย หลังจากนั้นผ่านไป 1 เดือนครับ CEO ของบริษัทผลิตยาสีฟันก็ได้รับรายงานสรุปจากฝ่ายผลิตครับว่าเจ้าเครื่องชั่งสุดไฮเทคมูลค่า 250 ล้านบาทเนี่ยไม่เคยที่จะตรวจพบกล่องยาสีฟันเปล่าเลยแม้แต่ครั้งเดียว จึงทำให้ CEO นั้นแปลกใจค่อนข้างมาก CEO จึงลงไปยังสายการผลิตทันที เพื่อที่จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกระบวนการผลิตกันแน่ทำไมเจ้าเครื่องชั่งสุดไฮเทคถึงไม่สามารถตรวจพบความผิดปกติในการแยกกล่องเปล่าแต่อย่างใด เมื่อ CEO ของบริษัทผลิตยาสีฟันไปถึงที่หน้างาน ก็พบพัดลมตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งครับ ตั้งอยู่ติดกับเครื่องชั่งสุดไฮเทคมูลค่า 250 ล้านบาทนั้น CEO จึงถามกับพนักงานว่าคุณเอาพัดลมตัวนี้มาตั้งหน้าเครื่องชั่งน้ำหนักสุดไฮเทคนี้ทำไม คนงานครับจึงตอบ CEO ว่าผมเอาพัดลมมาเป่ากล่องเปล่าออกครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเจ้ากล่องเปล่าเนี่ยหลุดลอดเข้าไปที่เครื่องชั่งน้ำหนักเมื่อไหร่เนี่ยเครื่องชั่งน้ำหนักนั้นเนี่ยก็จะหยุดสายพานการทำงาน ผมก็ขี้เกียจที่จะเดินไปรีเซ็ตให้สายการผลิตทำงานใหม่ เมื่อ CEO ได้ยินคำตอบดังกล่าวจากคนงานนะครับ CEO ถึงกับอึ้งไป ในคำตอบนั้นเลย เพราะว่า CEO เพิ่งจะตัดสินใจลงทุนด้วยมูลค่ามากถึง 250 ล้านบาท เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องกล่องยาสีฟันเปล่านี้ แต่ในทางกลับกันคนงานกลับแก้ปัญหานี้ด้วยพัดลมเพียงตัวเดียวที่มีมูลค่าไม่ถึง 250 บาทด้วยซ้ำเรื่องราวของบริษัทผลิตยาสีฟันที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นครับว่ามีปัญหาหลายอย่างในชีวิตประจำวันของเราครับที่มันเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา บางปัญหามันสามารถแก้ไขด้วยวิธีการง่ายๆ ที่ไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรเยอะ ที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่เรากลับหามันไม่เจอ ผมอยากให้ฝากเรื่องนี้ครับไว้เป็นอุทาหรณ์กับพวกเราด้วยนะครับว่าเรามองดูปัญหารอบๆเราครับโดยเฉพาะธุรกิจของเรานะครับบางทีปัญหาที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ มันอาจจะแก้ไขได้ง่ายนิดเดียวขอแค่คุณเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ลองถามความคิดเห็นจากผู้ปฏิบัติงานจริงๆ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ติดตามสาระดีๆได้ในเพจพี่บีพลิกชีวิตเสื้อผ้า Online ทาง YouTube ก็มีนะครับ ช่องพี่บีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้า Online สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ซีอีโอพี่บี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้า Online